ทำไมทหารอเมริกาในสงครามโลกครั้งที่ 1 ถึงเรียกทหารใหม่ว่า Dutch Boy ซึ่งคำว่า Dutch Boy นะครับมาจากสงครามระหว่างอเมริกากับเม็กซิโกเรียกว่า American Mexican War นั่นเอง เนื่องมาจากเครื่องแบบทหารอเมริกาในสงครามโลกครั้งที่ 1 และเครื่องแบบที่ไปรบที่เม็กซิโกนั้นจะมีความเหมือนกันก็คือ จะมีกระดุมตรงกลางนะครับที่มีความกลมคล้ายกับโดนัทหรือเค้กแบบดัชนั่นเอง รวมไปถึงการรบในเม็กซิโกนะครับส่วนมากเนี่ยจะเป็นสมรภูมิที่ต้องพรางตัวด้วยสีน้ำตาลนะครับทหารอเมริกาหลายคนเนี่ยก็ต้องหาฝุ่นหรือหาดินมาพรางตัวเองเวลาเข้าไปรบนะครับทำให้ตั้งฉายากันว่า Dutch Boy รวมไปถึงสมรภูมิในเม็กซิโกนะครับตามตึกอาคารต่างๆ จะเป็นสีน้ำตาลดินแบบนี้นะครับซึ่งคล้ายกับเค้กโดนัทหรือเค้กแบบดัชนั่นเอง รวมไปถึงในช่วงสงครามโลกครั้งที่1นะครับมีกลุ่มองค์กรที่เรียกว่า The Salvation Army นะครับเป็นกลุ่มองค์กรทางศาสนาเป็นนิกายโปรเตสแตนต์นะครับได้ทำหน้าที่คอยทำโดนัทเนี่ยแจกจ่ายให้กับทหารในสงครามโลกครั้งที่ 1 อีกด้วย ด้วยสีของเครื่องแบบนะครับ กระดุมที่เป็นวงกลมคล้ายกับโดนัทและการพรางตัวที่มีลักษณะสีคล้ายกับแป้งทำเค้กทำให้ทหารอเมริกาในสงครามโลกครั้งที่ 1 นิยมเรียกทหารใหม่ว่า Dutch Boy นั่นเอง